การรับฟัง ด้วยความไม่โกรธ คือ คุณสมบัติของผู้มี วุฒิภาวะ มนุษย์เรา มักมองตนเองไม่ออกเพราะอคติในส่วนของตัวเอง อคติมักเกิดขึ้น ก็เพราะรักตนเอง จึงคิดสิ่งต่างๆเข้าข้างตนเองอยู่เสมอ ยิ่งมั่นใจในเรื่องอะไร ที่จริงแล้ว เราต้องยิ่งฟังคนให้มากในเรื่องนั้น ยิ่งต้องหันกลับมาทบทวน ในเรื่องนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าความคิดของตนนั้น มันถูกต้องเหมาะสมจริงหรือ มีคนจำนวนมาก ที่ฝังหัวยึดมั่นถือมั่น ในความคิดบางอย่างของตนแบบผิดๆเมื่อมีความมั่นใจ บนพื้นฐานของความเข้าใจผิด จึงเกิดความสุดโต่ง เพราะ ไม่เผื่อที่ว่างไว้เลยว่า สิ่งที่ตนเข้าใจอยู่ ก็อาจมีจุดอ่อน และ ไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ทางที่ดี เมื่อมีใครตักเตือนเรา ควรฟังไว้บ้าง อย่าทำเป็นหูทวนลม ดื้อแพ่ง หรือเอาแต่โต้เถียงแบบหัวชนฝา อะไรดี ก็นำปรับมาใช้ อะไรไม่ดี ก็วางไว้ ความสามารถในการเปิดใจรับฟัง วิเคราะห์ ยอมรับความผิดพลาดของตน อย่างไม่นึกโกรธเคือง ที่ผู้หวังดีได้ตักเตือน ถือเป็นตัวบ่งชี้ เป็นคุณสมบัติของ ผู้มีวุฒิภาวะที่สำคัญ เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง การรับฟังด้วยความไม่โกรธ คือ คุณสมบัติของผู้มี วุฒิภาวะ มนุษย์เรา มักมองตนเองไม่ออกเพราะ อคติในส่วนของตัวเอง อคติมักเกิดขึ้น ก็เพราะรักตนเอง จึงคิดสิ่งต่างๆเข้าข้างตนเองอยู่เสมอ ยิ่งมั่นใจในเรื่องอะไร ที่จริงแล้ว เราต้องยิ่งฟังคนให้มากในเรื่องนั้น ยิ่งต้องหันกลับมาทบทวนในเรื่องนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าความคิดของตนถูกต้องเหมาะสมจริงหรือ มีคนจำนวนมาก ที่ฝังหัวยึดมั่นถือมั่น ในความคิดบางอย่างของตนเองแบบผิดๆ เมื่อมีความมั่นใจบนพื้นฐานของความเข้าใจผิด จึงเกิดความสุดโต่ง เพราะไม่เผื่อที่ว่างไว้เลยว่า สิ่งที่ตนเข้าใจอยู่ก็อาจมีจุดอ่อนและไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ทางที่ดี เมื่อมีใครตักเตือนเราควรฟังไว้บ้าง เราอย่าทำเป็นหูทวนลมดื้อแพ่ง หรือเอาแต่โต้เถียงแบบหัวชนฝา อะไรดีเราก็นำมาปรับใช้ อะไรไม่ดีเราก็วางไว้ ความสามารถในการเปิดใจรับฟัง วิเคราะห์ และยอมรับความผิดพลาดของตนเอง อย่างไม่นึกโกรธเคืองของผู้หวังดีที่ได้ตักเตือนเรา ถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ เป็นคุณสมบัติของผู้มีวุฒิภาวะที่สำคัญ สุดท้าย การรับฟังด้วยความไม่โกรธนั้น อะไรที่ดีก็นำมาปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ เป็นความสามารถในการเปิดใจรับฟัง การวิเคราะห์ และยอมรับความผิดพลาดของตน อย่างไม่นึกโกรธเคือง ผู้หวังดีที่ตักเตือน ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ